ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม โอเว่นเกรดี้นะครับวันนี้ผมจะมารีวิว Minecraft Mod Dinosaur Time นะครับ มาดู mod กัน นี่ก็จะมีพวก DNA พวกนี้นะครับ แล้วก็หัวกะโหลกที่ตั้งไม่ได้นะครับ ไม่ได้เลย แล้วก็เราไปดูไข่กันครับ มันจะมีไข่เป็นฟองกับไข่อันนี้ครับ ไข่เสกไข่อันนี้กับไข่อันนี้ครับ เรามาดูไข่กันนะ โอเค นี่ตัวแรกก็ไดลอโฟซอรัสนะครับ โผล่มาจาก Jurassic Park 1นะครับ แล้วก็ Jurassic World Camp Cretaceous Season 4นะครับ เอาโลซอรัส Gen 2นะครับ เอาโลซอรัสจากภาคโดมิเนียนนะครับ ส่วนตัวต่อไปครับเป็นสัตว์เลื้อยคลานบินได้นะครับนั่นคือเจ้าเทอราโนดอนนั่นเอง เจ้าเทอราโนดอนมีหลายสีกันนี่จะมีสองสีนะทำไมครับก็อินโดมินัสเล็กนะครับไดโนเสาร์พันธุ์ผสมของ Jurassic World 2015ครับ ต่อไปครับก็เซราโทซอรัสนะครับหรือว่าเซราโทโผล่ Jurassic Park 3แล้วก็โผล่มา Camp Cretaceous season 2ถึง season 4นะครับ แล้วก็ตัวจาก Jurassic World Fallen Kingdom ครับไดโนเสาร์ไฮบริดเอ็นโดแรปเตอร์นะครับคาโนทอรัสคาโนทอรัสมี3สีครับอันนี้จะเป็นสีเจ้าโทโร่ครับจาก Jurassic World Camp Cretaceous season 1แล้วก็ตัวสี demon นะครับ แล้วก็มีตัวธรรมดาครับสีธรรมดา แล้วก็แกลิมิมัสครับ ต่อไปครับก็สเตโกซอรัสครับทำเยอะอีกแล้วก็ QS โอเคตายหมดแล้ว ต่อไปก็ไปดูเซตต่อไปกัน ต่อจากสเตโกอันนี้ อันนี้ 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 ตอนแรกสติกกี้โมล็อกครับ สติกกี้โมล็อกจากภาค Fallen Kingdom นะครับ แล้วก็ เมเทียแคนโทซอรัสครับ ต่อไปครับก็ไทรเซราทอปมีสองสีมีสีอันนี้สีนี้ โอ้ตัวนี้ครับก็เอ็ดมอนโทซอรัสครับ ต่อไปครับก็คอมปี้คอมปี้แล้วคอมซักนะครับ แล้วต่อไปก็สไปโนซอรัสจาก จูราสสิกพาร์ค 3มันก็มาริออนิก อันนี้มีอยู่สองสี ทั้งสีของเคออสและสีที่เป็นของ โปสเตอร์ของ Jurassic World นะครับสีเป็นของโปสเตอร์ สีของเคออสกับสีของ ฟอลลี่สีของ หน้าปกนะปกของ Jurassic World มันก็ตัวเป็นสีของ Jurassic World Jurassic World ของ Fallen Kingdom เวโลซิแรปเตอร์ ก็จะเป็นเวโลซิแรปเตอร์ของภาค 2นะครับ ต่อไปครับก็ซูโคไมมัส มีอยู่สองสีมีอยู่สองสี ตัวต่อไปครับ ซูโค โอโลอัน นี้ซูโคซิโน ต่อไป ซิโนเซราทอปครับ ตัวต่อไปก็โคริโทซอรัสครับ ชาร์กไฟ เป็นตัวประกอบที่โดนโมซาซอรัสกินนะครับ แล้วก็เอาโลของ Fallen Kingdom เอาโลจาก Jurassic World Fallen Kingdom แล้วก็ ไทแรนโนซอรัสเล็กนะครับ หรือว่าทีเล็ก อันนี้เป็นสี อ๋อมีสีเขียวเลย แล้วสีปาเล็กซี่แล้วก็ อีกสีหนึ่ง สีเขียวอีกสีหนึ่ง สีเขียวของ บูหรือว่าไทแรนโนซอรัสเล็กจากภาค3 ก็โดนสไปโนซอรัสหักทองกับลุงบักแล้วก็ป้าโดง แล้วก็ Q S A โอเคตายหมดแล้ว ต่อไปครับเจ้าแบล็คคิโอซอรัสนะครับ สีของ Jurassic World Fallen Kingdom แล้วก็สีของแล้วก็สีน้ำตาลนะครับ แล้วก็สีของภาค3นะครับ Jurassic Park 3ต่อไปก็อาพาโตซอรัส ต่อไปครับ เวโลซิแรปเตอร์จากภาค3นะครับ ตัวเมียตัวผู้นะตัวผู้ ครับตัวผู้ตัวผู้ ต่อไปก็เวโลซิแรปเตอร์ของ Jurassic World ภาค1นะครับ อันนี้ตัวอะไรเดลต้าหรือว่าโค แล้วก็หัวหน้ากลุ่มแล้วบลู เอ็กวันนี่สองตัวนี่คือเดลต้ากับชาลี เอ็กโคนะเอ็กโคเอ็กโค เอ็กโคขอเอ็กโคตัวโตเต็มที่เลยเอ็กโค นี่เอ็กโคเอ็กโคเอ็กโค ต่อไปครับ อันนี้เวโลอันนี้ แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้แล้วก็หมดแล้วนะครับอันนี้เซตสุดท้ายแล้ว แล้วก็มาเมนชิครับ จาก Jurassic World ภาค2นะครับ ต่อไปแค่จิกาโนโตซอรัสที่เป็น มันเป็นโมเดลของ Jurassic World Evolution นะครับภาค1กับภาค2นี่ก็ภาค1มันไม่ใช่เป็นตัวของ Jurassic World Dominion นะครับ ต่อไปครับก็พาราซอโลฟัสหรือว่าพาราเซตามอลของเรานั่นเองครับ แล้วก็โมซาซอรัสครับ อันนี้ตัวเล็กกว่าในหนังนิดนึงน่าจะเล็กมากๆเลย แล้วก็แพ็กที่เซฟาโลซอรัส ที่ใหญ่ของสติ๊กกี้โมล็อกครับ แล้วก็แอคไคโลซอรัสอันนี้เป็นสีของบัมปี้นะครับสีของ Jurassic World Camp Cretaceous สี สัตว์เลี้ยงเบน แอคไคโลซอรัสสีปกติ แล้วก็ไมโครเซราตัสนะครับนี่ไมโครเซราตัส ต่อไปครับนาซูโตเซราทอปจาก Jurassic World Dominion นะครับ ต่อไปก็ไดโลโฟดอนนะครับ สัตว์เลื้อยคลานบินได้อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นเซตสุดท้ายแล้วนะครับส่วนที่เหลือก็เป็นพวกไข่นะที่เราไม่สามารถเลี้ยงได้ผมไม่รู้ว่ามันเลี้ยงไง ก็ ไม่ได้แล้วมันก็ คลิปจบแล้วนะครับ บ๊ายบาย.